สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน วันนี้ผมได้รวบรวมวันโอนเงิน สามารถกดเงินสด จากทางภาครัฐมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักๆ กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มบัตรคนจน กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มเปราะบาง รวมกันแล้วเงินที่ได้รับประมาณ 3,315 บาท ซึ่ง 2 กลุ่มนี้บางท่านนะครับอาจจะอยู่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ได้ แต่ก็อาจจะได้ทั้ง 2 กลุ่มด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่า มันก็คาบเกี่ยวกันสำหรับบัตรคนจนกับกลุ่มเปราะบางนะครับผมรายละเอียดทั้งหมดนะครับที่ได้รับเงินเดือนพฤษภาคม สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นั้น ตามที่ผมแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มบัตรคนจน สามารถกดเงินสดได้ผ่านบัตรคนจน กลุ่มเปราะบางสามารถกดเงินสดได้ผ่านบัญชีธนาคาร ซึ่งตรงนี้นะครับ มันเป็นรายละเอียดที่ ผมเห็นว่าดีและมีประโยชน์จึงนำมาเสนอให้กับท่านได้รับชมกัน เพราะบางท่านอาจจะยังไม่ทราบข้อมูล หรือบางท่านอาจจะทราบข้อมูลที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน หรือข่าวปลอมมาก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับกลุ่มบัตรคนจนนั้นนะครับ ในเดือนพฤษภาคมยังสามารถใช้งานบัตรได้ปกติทุกประการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค เงินขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้า เงินขึ้นรถบขสเงินขึ้นรถไฟ เงินซื้อสินค้า เงินซื้อก๊าซหุงต้ม อะไรแบบนี้ก็ยังสามารถใช้ได้ปกตินะครับผม ในส่วนของกลุ่มเปราะบางในเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ส่วน ส่วนที่ 1 คือคนที่ลงทะเบียนแล้ว ส่วนที่ 2 คือคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้ว อันนี้ก็สามารถรับเงินได้เลยตามวันเวลาที่ผมกล่าว แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็จะต้องลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทีละขั้นตอนนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์มีสาระและมีความรู้นะครับ ผมขอนำเสนอกลุ่มแรกก่อนแล้วกันนะครับ เป็นกลุ่มเปราะบาง ซึ่งกลุ่มเปราะบางผมขอแจ้งก่อนนะครับว่า บางท่านอาจจะเคยลงทะเบียนแล้ว หรือบางท่านอาจจะยังไม่เคยลงทะเบียน กลุ่มเปราะบางที่ผมกล่าวนี้นะครับ สามารถเบิกถอนออกมาเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ทุกธนาคาร เพราะว่ากลุ่มนี้นะครับเขาจะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับ ถ้าใครที่มีบัตร ATM ก็สามารถไปเบิกถอนออกมาเป็นเงินสดได้เลยสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ผมกล่าวนี้นะครับ เป็นเงินที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โอนให้นะครับ หลังจากที่ท่านลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว กลุ่มเปราะบาง ได้แก่ใครบ้าง ผมจะเรียบเรียงให้นะครับผมขอบอกวันก่อนแล้วกันนะครับ วันที่จะมีการโอนเงินให้กับกลุ่มเปราะบางนั้นคือวันที่ 7 พฤษภาคม จริงๆแล้วนะครับ จะมีการโอนให้ทุกวันที่ 10 แต่เนื่องจากวันที่ 10 พฤษภาคมติด เขาเรียกว่าอะไรครับผมเป็นวันหยุดราชการนะครับ ดังนั้นจึงเลื่อนมาโอนให้ในวันศุกร์ ที่ 7 พฤษภาคมแทนนะครับ 3 กรณีนะครับ หรือ 3 กลุ่มย่อยในกลุ่มเปราะบางนะครับผม 1 คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับผมได้ 600 บาทต่อเดือน ได้จนเด็กครบอายุ 6 ปี ถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ เตรียมรับเงินได้เลย สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ผ่านบัตร ATM หรือจะนำสมุดบัญชีไปเบิกถอนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ ให้ไปลงทะเบียนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดนะครับ เพื่อรับเงินช่วยเหลือตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนเด็กครบอายุ 6 ปีนะครับ กลุ่มเปราะบางกลุ่มที่ 2 ได้แก่กลุ่มผู้พิการสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับ ที่เป็นผู้พิการ ตามที่ผมได้แจ้งไว้นะครับ ถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้วก็รอรับเงินได้เลยวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนให้รีบลงทะเบียนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดนะครับผม ในส่วนนี้นะครับ เขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ที่ท่านให้ไว้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถ้าใครที่ต้องการกดเงินสดก็กดได้เลย ถ้าใครที่ยังไม่ต้องการกดก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับผม สองกลุ่มนะครับ กลุ่มเปราะบางเนี่ย ของผู้พิการนะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 กรณีอีกก็คือ ผู้พิการที่มีอายุนะครับ ต่ำกว่า 18 ปี วันที่ 7 พฤษภาคม จะมีเงินโอนเข้าให้ 1,000 บาท ผู้พิการนะครับที่มีอายุมากกว่า 18 ปีนะครับ วันที่ 7 พฤษภาคม จะมีการโอนเงินเข้าให้800 บาทนะครับผม อันนี้ก็เป็น 2 กลุ่มแล้วนะครับ กลุ่มเปราะบางเด็กแรกเกิดกับผู้พิการ กลุ่มเปราะบางนะครับ กลุ่มที่ 3 ได้แก่กลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ได้วันที่ 7 พฤษภาคมเช่นเดียวกัน ถ้าใครที่ ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็รีบลงทะเบียนเลยนะครับ ที่อบต.เขตอำเภอจังหวัด ถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้ววันที่ 7 ก็รอรับเงินเข้าบัญชีธนาคารได้เลยนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับผมก็จะได้ตามเกณฑ์อายุนะครับ อายุ 60 ปีขึ้นไปได้รับ600 บาทต่อเดือนนะครับ 60 ถึง 69 ปีได้รับ 600 บาทต่อเดือน 70 ถึง 79 ปีได้รับ 700 บาทต่อเดือน 80 ถึง 89 ปีได้รับ 800 บาทต่อเดือนนะครับ 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับ นั่นก็คือสูงสุดนะครับของเงินที่ได้รับ และนี่ก็เป็นกลุ่มแรกนะครับที่ได้รับเงินสามารถเบิกถอนออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ย้ำนะครับว่า 3 กลุ่มเด็กแรกเกิดผู้พิการผู้สูงอายุ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็รีบลงทะเบียนซะนะครับ สามารถติดต่อได้ที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดแต่ว่าถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้ววันที่7พฤษภาคมก็รอรับเงินกันได้เลยนะครับต่อไปนะครับเป็นในส่วนของกลุ่มบัตรคนจนกันบ้างกลุ่มบัตรคนจนก็จะมีเงินโอนเข้าให้นะครับภายในเดือนพฤษภาคมสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยได้เท่านั้นนะครับและการเบิกถอนเงินนั้นนะครับจะต้องนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดเบิกถอนเงินเท่านั้นนะครับจะไม่เหมือนกับกลุ่มเปราะบางซึ่งกลุ่มเปราะบางสามารถนำบัตร ATM ไปกดที่ตู้ ATM ได้ทุกธนาคารแต่กลุ่มบัตรคนจนนั้นสามารถนำบัตรคนจนไปกดได้ที่ตู้ ATM ของกรุงไทยได้เท่านั้นนะครับในส่วนของวันโอนเงินของบัตรคนจนนะครับ วันที่15พฤษภาคมนะครับจะมีการโอนเงินเข้าให้บัตรคนจนในกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับที่มีอายุ60ปีขึ้นไปถ้าใครที่ได้รับเงินซื้อสินค้าวันที่1พฤษภาคม200วันที่15พฤษภาคม จะได้รับเงินโอนเข้าให้บัตรคนจน50บาทถ้าใครที่ได้รับเงินโอนเข้าให้ซื้อสินค้า300ในวันที่1พฤษภาคมและมีอายุ60ปีขึ้นไปวันที่15พฤษภาคมจะมีเงินโอนเข้าให้บัตรคนจน100บาทนะครับวันที่15พฤษภาคมสามารถเบิกถอนออกมาเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเท่านั้นนะครับต่อไปนะครับบัตรคนจนมีการโอนเงินเข้าให้อีกนะครับในวันที่18พฤษภาคมนะครับเป็นเงินคืน ค่าน้ำประปานะครับถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้วก็รอรับเงินคืนได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็รีบลงทะเบียนที่การประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาคหลังจากลงทะเบียนแล้วนะครับให้ชำระเงินตามบิลค่าน้ำไปก่อนนะครับและทุกวันที่18ของเดือนรัฐจะมีการโอนคืนกลับเข้ามาให้100บาทในส่วนของข้อกำหนดและเงื่อนไขบ้านท่านครัวเรือนท่านจะต้องใช้น้ำประปาไม่เกิน315บาทรัฐจึงจะ คืนเงินให้นะครับจำนวน100บาทแต่จะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้วก็ไม่ต้องลงทะเบียน รอรับเงินเข้ามาได้เลยนะครับต่อไปเป็นกลุ่ม บัตรคนจนนะครับที่มีการโอนเงินเข้าให้ในวันที่18อีกเช่นเดียวกันเป็นเงินคืนค่าไฟนะครับสำหรับเงินคืนค่าไฟถ้าใครที่เคยลงทะเบียนแล้วก็ไม่ต้อง ลงทะเบียนใหม่แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ให้รีบลงทะเบียนนะครับการไฟฟ้านครหลวงโทรไปเบอร์1130การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้โทรไปเบอร์1129หลังจากนั้นลงทะเบียนเสร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟให้ชำระเงินตามบิลไปก่อนนะครับและ ทุกวันที่18รัฐก็จะมีการโอนคืนกลับเข้ามาให้ค่าน้ำ100ค่าไฟ315บาทแต่บ้านท่านครัวเรือนท่านจะต้องใช้น้ำใช้ไฟไม่เกิน315บาทนะครับน้ำได้คืน100ไฟได้คืน315บาทถ้าเกินแม้แต่บาทเดียวท่านก็จะไม่ได้รับเงินคืนนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของบัตรคนจนเงินคืนค่าน้ำค่าไฟวันที่18พฤษภาคมนะครับกดเงินสดได้ผ่านบัตรคนจนต่อไปนะครับเป็นกลุ่ม บัตรคนจนนะครับ วันที่ 22 พฤษภาคม มีเงินโอนเข้าให้ 200 บาท ในส่วนของกลุ่มผู้มีบัตรคนจน และมีบัตรประจำตัวผู้พิการ ถ้าท่านมีเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้รับนะครับ แต่ถ้าท่านมีทั้ง2อย่างก็ได้รับเงินนะครับ เพราะรัฐจะโอนเข้าให้ผ่านบัตรคนจน สามารถเบิกถอนเงินออกมานะครับ ผ่านบัตรคนจนที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา สำหรับใครที่นะครับอยู่ทั้ง2กลุ่มเลย เพราะบางท่านเนี่ยเป็นผู้สูงอายุด้วยนะครับ ก็คือ 60 ปี ก็จะได้เงินผู้สูงอายุนะครับของกลุ่มเปราะบาง แล้วก็จะได้เงินนะครับผู้สูงอายุของบัตรคนจนด้วยนะครับ ได้2กลุ่มเลยนะครับผม และถ้าใครที่เป็นผู้สูงอายุด้วยนะครับ ก็จะได้เงินคืนค่าน้ำเงินคืนค่าไฟ ถ้าหากลงทะเบียนตามรายละเอียดที่ผมแจ้งในคลิปนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ โครงการนะครับที่ให้เงินผู้พิการ ถ้าผู้สูงอายุนะครับ เป็นผู้พิการก็จะได้เงินนะครับ3เด้ง4เด้ง5เด้ง6เด้งนะครับ ตามที่ผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ อย่างไรแล้วถ้าไม่เข้าใจพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เพราะว่าหลายท่านเลยผมเชื่อนะครับว่าไม่เข้าใจนะครับ พิมพ์เข้ามาว่าไม่ได้หรอกแบบนั้นแบบนี้ เพราะว่าท่านนะครับไม่เข้าใจนะครับ หรืออาจจะยังไม่ได้รับชมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาก่อนนะครับ เอาง่ายๆ รายละเอียดผมก็ได้ลงไว้ชัดเจนแล้วนะครับ สามารถกดกรอคลิปนะครับ กลับไปชมใหม่ย้อนหลังก็ได้ เพราะว่าผมก็พยายามพูดให้ละเอียดและชัดเจนมากที่สุดแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ